รู้ทันไตเสื่อมจากความเข้าใจสู่การป้องกันนะคะ EP ที่แล้วเนี่ยเรา ไปประชุมเป็นผู้สังเกตการณ์นะของ Genomics England กับ Genomics Thailand นะคะ ก็ทำให้ได้เปิดหูเปิดตาเยอะเลย แม้ว่าอาจจะยังไม่มีหัวข้อที่เกี่ยวข้องกันเกี่ยวกับโรคไตของเราเท่าไหร่นะคะแต่ก็มี โอกาสเลยล่ะเพราะว่าเทรนด์ของทั่วโลกก็มาถึงนะคะ ในเนื้อหาที่ไป ประชุมซึ่งเป็นผู้สังเกตการณ์เนี่ยนะคะก็ได้ เลยรับรู้รับทราบว่าเฟสแรกของ Genomics Thailand ของเราเนี่ยนะคะมีเนื้อหาที่เกี่ยวพันกับเรื่องของโรคหายากนะคะมีเนื้อหาที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ NCD เกี่ยวพันกับเรื่องของแบคทีเรียแล้วก็ ยาปฏิชีวนะนะคะมีเนื้อหาที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ ตัว โรคมะเร็งนะคะและสุดท้ายก็เกี่ยวพันกับเรื่องของ เภสัช วิทยาที่เกี่ยวข้องกับยีนหรือ pharmacogenetics นะคะซึ่ง ถือว่าในเมืองไทยเนี่ยก็มีพัฒนาการเนี่ยทางวิชาการนะคะควบคู่มากับทั่วโลกในระดับที่สูสีกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คิดว่าในไม่ช้าก็อาจจะมีประโยชน์ในการที่นำมาใช้ในทางคลินิกมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยณปัจจุบันนี้ สิทธิประโยชน์หลายอันนะคะของทางสปสช.เนี่ยแล้วก็ทางผู้ให้บริการคือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะคะในโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยก็สามารถที่จะให้บริการในแง่ของการตรวจยีนนะคะพวกยีนแพ้ยาต่างๆแล้วก็ยีนมะเร็งพวกแบคคานะคะ ก็ คิดว่า เทรนด์ทั่วโลกในส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของการชะลอไตเสื่อมหรือป้องกันไตเรื้อรังในอนาคตแน่นอนนะคะ วันที่เราไปที่ผ่านมาเนี่ย ได้ยินได้เห็นแล้วก็พูดคุยกับผู้คนที่และอาจารย์หลายท่านนะคะที่อยู่ในวงการแพทย์แต่ว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโรคไตโดยตรงนะคะก็มีคำถามบางคำถามที่น่าสนใจนะคะเช่น เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้ยานะคะพวกยา monoclonal antibody นะคะในการรักษาโรคไต ซึ่งอาจจะมีที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งเป็นต้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีอยู่คำถามหนึ่งนะคะที่เราคิดว่าน่าสนใจแล้วก็เป็นคำถามที่อย่าว่าแต่ คนที่เราเจอในช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะคนในประเทศก็มีคนถามเยอะนะคะ คำถามนี้จริงๆไม่ได้มาจากอาจารย์แพทย์นะคะเป็นคำถามที่มาจากคนไทยนี่แหละที่บังเอิญไปเจอที่ ต่างประเทศนะคะในช่วง7วันที่ผ่านมานะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยนะคะ เขาก็มีคำถามว่าเขาอยากรู้ว่า ในส่วนของไข่ขาวการกินไข่ขาวเนี่ยมันช่วยในการกับโรคไตยังไงเพราะว่าเห็นเนี่ย น่าจะเห็นจากสื่อหลายอันเลยนะคะที่เป็นสื่อทั้งทาง สื่อหลักนะคะแล้วก็สื่อรองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การใช้ไข่ขาวเพื่อบอกว่าป้องกันการไตเสื่อมการใช้ไข่ขาวรักษาโรคไตอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งในทาง สื่อต่างๆเนี่ยเวลาพูดถึงก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ด้วยนะผลิตภัณฑ์ของไข่ขาวก็มีเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นรูปของแคปซูลของเม็ดหรือเป็นผงไข่ขาวนะ ดังนั้นเนี่ย ก็เป็นข้อดีเหมือนกันที่มีโอกาสสั้นๆนะคะประมาณ 3-5 นาทีที่เหลือนี้นะคะจะ แตะเรื่องไข่ขาวซึ่งจะเป็นเพียงส่วนน้อยนิดนะ เพราะว่าในแง่ของการป้องกันโรคไตหรือว่าชะลอไตเสื่อมเนี่ย ไข่ขาวและอาหารเนี่ยมีผลแน่นอน แต่คราวนี้ในแง่ของการป้องกันกับการชะลอเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะเราจะไม่ได้พูดถึงการป้องกันสำหรับไข่ขาวนะคะป้องกันโรคไตกับไข่ขาวคงไม่ได้มีบทบาทอะไรตรงนั้นนะคะ แต่เรื่องของการชะลอเนี่ย จริงๆบทบาทของไข่ขาวเนี่ยจริงๆไข่ขาวเนี่ยคือโปรตีน นะคะโดยที่ตัวโปรตีนอันนี้เนี่ยมีลักษณะที่ จริงๆแล้วในทางโภชนะบำบัดเนี่ยนะคะไม่แตกต่างกับโปรตีนที่ได้จากเนื้อสัตว์ธรรมดา ดังนั้นนี่เวลาเราพูดถึงการชะลอไตเสื่อมแปลว่าเราได้รับการวินิจฉัยละว่าเป็นโรคไตเรื้อรังนะคะ โดยเฉพาะในระยะ3เนี่ยนะคะขึ้นไประยะ3คือหน้าที่ไตเนี่ย eGFR ที่เราเคยคุยกันมา 3-4 EP ที่แล้วว่าต่ำกว่า 60 cc ต่อนาทีนะคะต่อ 1.73 square เมตรเนี่ย จะมีข้อมูลว่าการที่เรากินโปรตีนต่ำเนี่ยนะคะจะช่วยทำให้การลดลงของหน้าที่ไตเนี่ยช้าลงนะคะ แต่ยังไม่มีข้อมูลชัดเจนในกรณีที่ป้องกันเลยคือยังไม่เป็นโรคไตเรื้อรังเลยแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลของการให้กินโปรตีนต่ำนะคะในกรณีที่เป็นไตเรื้อรังระยะ1 หรือ 2ค่ะแต่ในระยะ3ขึ้นไปมันจะมีข้อมูลชัดเจนคำว่าโปรตีนต่ำเนี่ยจะไม่ต้องคำนวณนะจริงๆแล้วเวลาที่เราคำนวณโปรตีนต่ำก็คือคำนวณเพื่อให้คนไข้ยังคงได้แคลอรี่ที่พลังงานที่เพียงพอโดยที่แคลอรี่เนี่ย หรือพลังงานต่อวันเนี่ยมาจากอาหารในหมวดคาร์โบไฮเดรตหมวดไขมันหมวดเนื้อสัตว์ด้วยนะหมวดเนื้อสัตว์นี่ก็ให้แคลอรี่ด้วยหมวดผักและผลไม้ดังนั้นเนี่ย เรื่องหลักเรื่องแรกก็คือตัวแคลอรี่ต่อวันเนี่ยต้องเพียงพอ ดังนั้นแคลอรี่ต่อวันที่เพียงพอเนี่ยถ้าเรากินโปรตีนที่ต่ำลงเนี่ยแคลอรี่จะต้องมาจากส่วนอื่นซึ่งนักกำหนดอาหารเนี่ยก็จะคำนวณให้อะค่ะ ทีนี้ตัวโปรตีนที่ต่ำเนี่ยเป็น low protein diet ก็เลยมีตัวเลขนะคะตัวเลขโดยหลาย guideline ไม่ว่าจะเป็นของสมาคม โรคไตเองนะคะ ในต่างประเทศจะมีทั้งของยุโรปของอเมริกาและของไทยนะคะเกี่ยวของระดับ international หรือ global นะหรือของสมาคมทางนักโภชนาการหรือว่านักกำหนดอาหารนะคะก็มีตัวเลขเหมือนกันตัวเลขก็อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 0.6 ถึง 0.8 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันนะคะโดยที่น้ำหนักตัวนะก็ต้องเป็น ideal body weight หรือเป็นน้ำหนักตัวที่เป็นน้ำหนักตัวคล้ายๆเป็นน้ำหนักตัวจริงนะที่ควรจะเป็นนะคะเป็นไม่เป็นน้ำหนักตัวที่อ้วนหรืออะไรพวกนี้นะคะหรือบวมน้ำอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ปริมาณโปรตีนมันจะออกมาเป็นหน่วยเป็นมิลลิกรัมต่อวันแปรผันตามน้ำหนักตัว ideal body weight เวลาที่เราจะคำนวณโปรตีนแล้วว่าแปลงออกมาเป็น เนื้อสัตว์กี่มิลลิกรัมโทษกี่กรัมนะคะหรือไข่ขาวกี่กรัมเนี่ยต่อวันเนี่ยก็เลยต้องมีความรู้ในการคำนวณ ดังนั้นเวลาที่เราแนะนำคนไข้เนี่ยแล้วบอกว่าเราจะกิน low protein diet เนี่ย จริงๆมันมีรายละเอียดของมันเพราะดังนั้นเนี่ยการที่เราบอกไม่มีเวลาในการให้คำแนะนำบวกกับ เนื้อหาไม่ว่าจะเป็น ลักษณะของการแลกเปลี่ยนอาหารเนี่ยนะคะต้องคำนวณได้ว่า1กรัมโปรตีนเนี่ยเทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เท่าไหร่ เทียบเท่ากับไข่ขาวเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยทักษะเนี่ย จริงๆแล้วทั้งแพทย์นะคะยิ่งถ้าไม่ใช่แพทย์ที่เป็น ที่เรียนมาทาง nutrition นะคะหรือทางโภชนาบำบัดโดยตรงเนี่ยก็จะแบบบอกคนไข้ได้คร่าวๆว่าให้กินเนื้อสัตว์ลดลงค่ะ ซึ่งจริงๆตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามที่ต้องการคือ 0.6 ถึง 0.8 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลต่อวัน ทีนี้เนี่ย พอเราคำนวณโปรตีนที่ต่ำลงเนี่ยอย่าลืมแคลอรี่ต่อวันเนี่ย ก็ได้จากโปรตีนด้วยมันก็อาจจะได้แคลอรี่จากโปรตีนนี้ลดลงก็ต้องไปเพิ่มสัดส่วนของแคลอรี่ที่มาจากสารอาหารตัวอื่นเยอะขึ้นนะคะเพื่อไม่ให้เราเนี่ยมีการขาดแคลอรี่ไป คราวนี้มันเกี่ยวกับไข่ขาวยังไงเนาะมันเกี่ยวกับไข่ขาวตรงที่ว่าตัวไข่ขาวเองเนี่ยมีคุณสมบัติของความเป็นโปรตีนที่เทียบเท่ากับเนื้อสัตว์เนี่ยในลักษณะที่ชนกันได้เลย ในมิลลิกรัมที่กำหนด แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ไข่ขาวเนี่ยก็มีข้อดี ก็คือไข่ขาวเนี่ยสามารถที่จะ เป็น natural ที่ไม่มีฟอสฟอรัสเลยค่ะ ในผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่มีการทำงานของไตลดลงแต่อาจจะยังไม่ถึงระยะที่ต้องล้างไตหรือว่าฟอกเลือดหรือล้างไตทางช่องท้องเนี่ยความสามารถในการจัดการกับฟอสฟอรัสส่วนเกินในร่างกายเนี่ยก็ต่ำลงเพียงแต่ว่าเราเจาะเลือดเนี่ยระดับฟอสฟอรัสในเลือดจะยังไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่ามีกลไกในร่างกายเนี่ยเพื่อที่จะพยายามไม่ให้มีระดับฟอสฟอรัสในเลือดเปลี่ยนแปลงแต่จริงๆแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ คือมีการฟอสฟอรัสคั่งที่แต่ในระดับเลือดไม่เปลี่ยนดังนั้นเนี่ยบางคนก็จะมีแนวโน้มที่จะพยายามใช้ระดับของ ฟอสฟอรัสที่ลดไออาหารที่มี low phosphate diet อยู่ยิ่งถ้าเกิดหน้าที่ไตเหลือต่ำกว่า 25-30 ซีซีต่อนาที ต่อ 1.73 square เมตรนะคะหรือถ้าเราเรียกกัน ง่ายๆก็คือต่ำกว่า 30-40% ลงมาก็ถือว่าเริ่มมีความกลไกในการปรับดุลแคลเซียมฟอสเฟตที่ผิดปกติละก็อาจจะเลือกสัดส่วนของไข่ขาวเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยเป็นกรณีที่เราอาจจะได้ยินอยู่บ่อยครั้งก็คือเรื่องของการที่เป็นโรคไตเรื้อรังในหมวดที่การทำงานของไตแม้จะยังไม่เสื่อมลง แต่มีการรั่วของโปรตีนหรือว่าไข่ขาวในปัสสาวะเยอะ ถ้าเราจำกันได้ในทีแรกๆนะคะว่าเนื้อไตของเราเนี่ยทั้งสองข้างแต่ละข้างเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นหน่วยไตเล็กๆที่เรียกว่าเนฟรอนเนี่ย1 ล้านหน่วยไตต่อข้างนะคะซึ่งหน่วยไตจริงๆหลักการมันก็คือตัวเส้นเลือดในร่างกายเราเนี่ยจะค่อยๆจาก เส้นผ่าศูนย์กลางที่ใหญ่จะเล็กลงเล็กลงแล้วก็แตกแขนงออกมาเป็นเหมือนขยุ่ม จุดประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะทำให้เกิดแรงดัน โดยธรรมชาติจากความดันโลหิตที่มีอยู่ในเส้นเลือดเราเนี่ยให้ผลักเอาส่วนที่เป็น filtrate นะคะเป็นน้ำเป็นเกลือแร่บางส่วนแต่โปรตีนแต่ ตัวเซลล์ต่างๆหรือว่าสารที่เป็นโมเลกุลที่ใหญ่กว่าจะไม่ออกมาในท่อไตที่แปลงร่างมาเป็นถ้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วเราจะไม่พบโปรตีนหรือสารโมเลกุลใหญ่เพราะว่า filtrate ที่ออกมาจากการที่เส้นเลือดแดงแตกแขยงเป็นขยุ่มของเส้นเลือดแดงเนี่ย และอาศัยแรงดันของความดันโลหิตเนี่ยผลักออกมาโดยตรงเนี่ยมันจะมีแต่ filtrate ที่เป็นน้ำเป็นโซเดียมเป็นเกลือแร่ตัวเล็กๆทั้งหลายแหละแต่เมื่อไหร่ที่มีการอักเสบหรือเสียหายของตัวขยุ่มของเส้นเลือดแดงเหล่านี้เนี่ยนะคะด้วยกลไกต่างๆหลายสาเหตุเลยนะคะที่เรารู้จักกันดีเช่นเบาหวาน หรือว่า โรคไตอักเสบในกลุ่มของ SLE หรือโรคไตอักเสบที่ มีชื่อภาษาอังกฤษเยอะแยะที่ต้องเจาะชิ้นเนื้อไตถึงจะรู้เช่น IgA Membranous FSGS พวกนี้เนี่ยเกิดความผิดปกติของขยุ่มของเส้นเลือดฝอยเหล่านี้เนี่ยทำให้เกิดโปรตีนที่รั่วออกมา สำหรับโปรตีนที่รั่วออกมาเยอะในปริมาณในปัสสาวะของคนไข้เนี่ยมีผลทำให้โปรตีนในเลือดเขาถึงจะลดลง ดังนั้นเนี่ยร่างกายก็จะ compensate หรือพยายามปรับตัวโดยการพยายามให้การผลิตโปรตีนเยอะขึ้น แต่ยังไงก็ดีเนี่ยเนื่องจากความผิดปกติของบางคนเนี่ยรุนแรงมากทำให้โปรตีนที่รั่วออกมาในปัสสาวะเยอะมาก ก็เลยจำเป็นต้องได้รับโปรตีนเนี่ยเข้าไปเสริมนะคะดังนั้นเนี่ยในกรณีนี้เป็นกรณีที่เราไม่ได้ ให้ไข่ขาวเข้าไปกินเนี่ยเพื่อที่จะชดเชยเพื่อที่จะชะลอการเสื่อมของไตโดยหวังว่าจะลดฟอสเฟตนะแต่ในกรณีนี้เนี่ยเป็นการให้ไข่ขาวหรือโปรตีนรูปแบบอื่นก็ตามเนี่ย โดยคาดหวังว่าจะทดแทนส่วนโปรตีนที่รั่วออกไป ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องการนักกำหนดอาหารคำนวณให้เพราะว่าเหมือนเดิมแทนที่เขาจะคำนวณแบบธรรมดาเขาต้องคำนวณโดยดูว่าโปรตีนที่รั่วในปัสสาวะเนี่ยมีกี่มากน้อยเพื่อที่จะได้ให้เราเนี่ยกินตัวโปรตีนนะคะซึ่งอาจจะมาในรูปฟอร์มของไข่ขาวเนี่ยมาชดเชยโปรตีนที่รั่วออกไปเพื่อทำให้ระดับโปรตีนในเลือดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะเนื่องจากระดับโปรตีนในเลือดที่ต่ำลงเนี่ยก็มีผลทำให้การดึงน้ำและโซเดียมในหลอดเลือดเนี่ยลดลงโปรตีนในเลือดหรืออัลบูมิน ที่เฉพาะเจาะจงลงมาคืออัลบูมินเนี่ยนะคะจะมีหน้าที่ในการโฮเอาน้ำและโซเดียมมาไว้ในเส้นเลือดถ้าเกิดว่าระดับอัลบูมินในเลือดที่ต่ำลงก็จะทำให้มีการรั่วของน้ำและโซเดียมออกจากเส้นเลือดทำให้มีภาวะที่บวมมากกว่าปกติ ดังนั้นเนี่ย คำถามที่ ว่าไข่ขาวกับเรื่องโรคไตเนี่ยคิดว่าน่าจะสรุปได้ว่ามี2มุมนะก็คือเรากำลังพูดถึงแค่เรื่องของการ ชะลอการเสื่อมของไต ไม่ได้พูดถึงเรื่องการป้องกันถ้าคนไข้ที่ยังไม่เป็นโรคใดๆเลยเนี่ยการกินไข่ขาวคงไม่ได้ช่วยป้องกันโรคไตนะคะแต่เมื่อไหร่ที่เรามีการทำงานของไตแบบที่แรกคือแบบการทำงานของไตเริ่มลดลง GFR ที่ต่ำลงโดยเฉพาะ เป็นระยะ3คือต่ำกว่า60 cc ต่อนาทีต่อ 1.73 square เมตรหรือต่ำกว่า 60% การกินโปรตีนที่ 0.6 ถึง 0.8 มิลลิกรัมต่อกิโลนะคะกิโลของน้ำหนักตัว ideal body weight นะคะต่อวันเนี่ยจะช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้และก็การกินโปรตีนที่ต่ำลงต้องให้ได้แคลอรี่ที่เพียงพอและการเลือกชนิดของโปรตีนที่มีฟอสฟอรัส เป็นศูนย์เนี่ยก็อาจจะที่ช่วยทำให้การโหลดของฟอสเฟตลงไปเนี่ยได้ดีลดการโหลดของฟอสเฟตมากยิ่งขึ้นนะคะ จะมีกรณีหนึ่งก็คือถ้าเป็นโรคไตที่ถึงแม้จะยังไม่มีการทำงานของไตที่ลดลงแต่เป็นชนิดของไตอักเสบหลายแบบนะคะที่มีโปรตีนรั่วในปัสสาวะมากบางครั้งก็จะจำเป็นต้องให้การชดเชยโปรตีนในระดับที่เท่าเทียมกันกับที่รั่วออกไปในปัสสาวะตามพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นเพื่อทำให้ระดับโปรตีนในเลือดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติลดภาวะบวมเกิดจากซึ่งที่เกิดจากการรั่วของน้ำและโซเดียมที่ไม่สามารถถูกโฮไว้ด้วยโปรตีนที่เพียงพอในเส้นเลือดดังนั้นก็จะบวมมากกว่าปกติ นะคะก็หวังว่า 10 นาทีนี้นะคะคงจะให้ข้อมูลได้อยู่ระดับหนึ่งว่าเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องไข่ขาวของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ